สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion คลิปนี้มาทำคอปกเสื้อมีระบายสวยๆกันนะคะ ซึ่งจะมีระบายแค่ชิ้นหน้า ชิ้นหลังจะแค่เป็นแค่คอปกนะคะ โดยที่จะสอนแค่ทำชิ้นระบาย โดยใช้แพทเทิร์นมาตรฐานนะคะ เก็บคอเก็บอะไรเรียบร้อยก็มาทำระบายกัน มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เสื้อตัวนี้ดังในภาพก็จะเป็นป้ายออกมาเจ็ดเซนติเมตรนะคะ จุดคอนะคะ วัดเข้าไปหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ให้ตีเส้นจากจุดคอไปที่เส้นที่ป้าย ที่เอวนะคะ แล้วก็ให้แบ่งครึ่งเพื่อที่จะโค้งนิดหนึ่งค่ะ โค้งประมาณครึ่งเซนติเมตรค่ะ โค้งจากเส้นไหล่นะคะ โค้งมาเรื่อยๆ แล้วก็ให้นำชิ้นหลังนะคะ โดยที่ให้ชิ้นหลังมาเกยกับชิ้นหน้า ในส่วนของปลายตะเข็บไหล่สองเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอ ให้ชิดกันค่ะ ติดสกอตเทปไปก่อนนะคะ ในส่วนของชิ้นหลัง จากจุดคอก็ให้วัดลงไปนะคะสิบเซนติเมตรจะเป็นจุดปกค่ะ แล้วก็ให้ใช้กระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ใส่ไว้ด้านล่างเพื่อที่จะกดรอยออกมาค่ะ ในส่วนของตะเข็บไหล่ ชิ้นนี้ที่ว่า เกยอยู่ที่ชิ้นหน้านะคะ ให้วัด กลับที่เดิมนะคะหนึ่งตีเส้นใหม่ แล้วก็วัดออกไปจากเส้นใหม่นะคะสองเซนติเมตรจะเป็นจุด ของระบายนะคะ ในจุดระบายช่วงนี้ก็สิบเซนติเมตร เวลาโค้งก็ ให้เส้นกลืนกันนะคะโค้งคอเสื้อก่อนนะคะ แล้วก็โค้งให้เส้นไล่ๆกันนะคะ มาที่จุดสองเซนติเมตร แล้วก็ค่อยๆโค้งลง โค้งมาหาแนวเอวค่ะ แต่งเส้นให้สวยงามนะคะให้เส้นกลืนกัน แล้วก็ให้กดรอยออกมาเลยค่ะ เส้นเก่าแค่ให้เกยกันนะคะ แต่เวลานำมาใช้ให้ใช้เส้นใหม่นะคะ หมายถึงวัดกลับที่เดิมค่ะ ดึงเข็มหมุดออกมาเลยค่ะ แล้วก็ตีเส้นใหม่นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาแยกแทรกกระดาษกันค่ะ จุดนี้ก็โค้งเส้นให้สวยงามค่ะ ซึ่งเวลาใส่แขนเสื้อ จะเลยออกมา สองเซนติเมตรนะคะ จากจุดเส้นข้างคอนะคะ ให้วัดออกมา สองจุดห้า เซนติเมตร จุดแรกของระบายค่ะ จุดที่สอง ห้า เซนติเมตร แล้วก็ให้ตัดเส้นที่ไม่ต้องการนะคะ ตัดจากจุดเอวค่ะ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นอกนะคะ ทำจุดไว้นะคะ จากเส้นตะเข็บไหล่วัดลงมา สองจุดห้า เซนติเมตร เป็นจุดแรกนะคะ จุดที่สองวัดลงมา ห้า เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ให้แบ่งเป็นสามส่วนค่ะ วัดดูนะคะ แล้วก็ตีเส้นจากเส้นแรกมานะคะ ก็จะได้เป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม แล้วก็ตีเส้นจากจุดแรกค่ะ ส่วนที่สอง แล้วก็มาตัดกันเลยนะคะ เวลาตัดก็อย่าให้เส้นขาดนะคะ เว้นไว้นิดหนึ่ง เมื่อตัดออกมาก็แทรกกระดาษนะคะ ก็ห่างกัน ห้า เซนติเมตรนะคะ ให้แทรกกระดาษ แล้วก็มาแต่งเส้นใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของเส้นคอก็เก็บเส้นให้สวยงามค่ะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ แล้วก็ตัดตามที่วาดไว้เลยค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนตะเข็บไหล่ก็วัดให้ตรงกันนะคะ ชิ้นส่วนระบายก็จะเป็นระบายที่ออกมาสวยงามแบบนี้นะคะ ไม่มากไม่น้อย เวลาวางผ้า ด้านนี้ก็จะเป็นการวางสมทบนะคะ เป็นคอด้านหลังค่ะ ในส่วนของระบายก็ไม่มากไม่น้อยกำลังดีเลยค่ะ รายละเอียดวิธีการทำดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิป ขอบคุณที่ติดตามชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ